ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับช่างจันครับ
วันนี้นะครับเป็นวันนะครับ
อะไร
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์นะครับเรียบร้อยนะขอบคุณครับโชคดีครับ
วันอาทิตย์ ปลอดภัยปลอดภัยนะครับ
คันนี้ก็ทำเพลาขับนะครับ
เสร็จละ โอเค
ออกตัวสั่นเดี๋ยวสัมผัสนิดนึงตอนแรกออกตัวมันสั่นสะท้านเนาะ
ครับผม
นะครับตอนนี้ทำเสร็จแล้วอาการสั่นหายยังครับ หายแล้วนะครับ FC ครับ
ครับแล้วจะไปสั่นต่อไหม
<laughs> สั่นไฮโล
สั่นให้โล
รู้ไหมว่าตอนแรกพี่เขามาเห็นรถจอดเต็มร้านว่าจะไม่ทำแล้วถ้าทำสงสัยจะไม่เสร็จแต่พอได้เข้ามาทำแล้วเสร็จจริงเลย
เสร็จจริง
เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยปลอดภัยนะครับ
ตั้งศูนย์ก็เสร็จแล้วช่วงล่างก็เสร็จแล้ว
โอเค ครับผม
นะครับตอนนี้นะครับ วันนี้ทั้งหมด70กว่าคันนะครับ
วันนี้70
คันนี้เหลือแค่ใส่ล้อคู่หน้า
วันนี้
เหลือแค่ใส่ล้อคู่หลัง
ครับ
อีกไม่นานก็เสร็จแล้วใช่ไหมช่างอาทิตย์
เอาครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ค่าปฏิก่อน200 บาท
300 300
ฮะ
300อ่ะ
โอ้ยให้หน่อยแท้ผู้รัก
ช่างจัน ถ้า200ไม่พอใจแน่ๆเลย
ไม่พอ
พรุ่งนี้จะหยุดงาน
โอเค
300
เดี๋ยวต้องเอานี่ไปน้ำเนี่ยเส้นซื้อพร้อม
เส้นซื้อพร้อม
ผมใจสดเดี๋ยวบอกผมมักเส้น
เอาเส้นบ่เอาสั่งเส้นถือไปซื้อ
ไม่
นี่มันเป็นความประสบผลสำเร็จที่ เราไม่มีงานค้างเลย FC บอกว่า ผมว่าวันนี้ช่างจันต้องเลิกงาน3 ทุ่ม 4 ทุ่มแน่เลย
ปกติเราวันอาทิตย์อย่างนี้เราต้องมี3 ทุ่ม
ใช่แต่วันนี้มันเหลือแค่2คันน่ะ
วันนี้ทั้งที่70 คันนะเราทำไมถึงทำเรียบร้อย
ไปถามช่างเราปะ
เราเก่งเราเก่ง
ช่างแม็ก
ไม่เดี๋ยวถามช่างคนนี้ก่อนได้ไหม
ครับ
ช่างเขารออยู่
ตามมา
เนี่ยช่างคนนี้ถามคนนี้ไม่ได้เหรอ
ตามมาฝั่งนี้เลย
ตามมา
เอาไปตามไป
อับดุลตามมา
อับดุลแล้ว
ได้แล้ว
เอาทีละคนทีละคน
ช่างตั้งศูนย์นะครับ
อันนี้ช่าง
ก็ต้องเอาไป
200
200โว้ย
วันนี้ช่างตั้งศูนย์เป็นไงบ้าง ช่างตั้งศูนย์วันนี้เป็นไงกี่คัน
อ่ะ300
50 กว่า
เดี๋ยวให้ใบที่ไปด้วย อยู่ไหนเนาะ
เนี่ยนั่นเยอะ
โอเค เรียบร้อยครับ
ครับเรียบร้อยครับไปครับ เอามา
บอกว่าวันนี้ผมมาตั้งแต่ตี 5ผมจะได้ไหมเนี่ย300กับเขาเนี่ย
มาตั้งแต่ตี 5เลยนะ
ตามมาเร็วตามมาตั้งเร็ว
อยู่ไหนหรอ
ไป
เช้าใครบ้างเนาะ
ตี 5ไม่ใช่กลับเลยเหรอ
เอางั้นเอาตี 6ได้ไหมใครทำงานตี 6
มา ช่างโจ
คนที่มาตี 6อยู่ไหนอ่ะ
เดินแจก
ขอบคุณครับ
แจกเรียบร้อยแล้วก็ไปเลยเหล้าขาว
วันนี้ประสบผลสำเร็จนะที่เราทำได้70 คันนะครับ
70 คันครับ
มีอีกไหม
พอก่อนแล้วกันว่าคนขายเหนื่อย คนขายเหนื่อยเอาไม้พี่มา มาแล้ว
ครับขอบคุณครับ
เอาวีมา
ช่างวี
ช่างวี
ช่างวีวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้
นอน โหลด
โหลด
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นใส่ตัวรอง
เปลี่ยนกากบาท
เปลี่ยนกากบาทเพากลาง
เปลี่ยนเพาขับ
เปลี่ยนเพาขับอีก
3 คัน
คนเดียว3 คันเลย
คนเดียว3 คันก็แสดงว่า
แล้วคันหลังได้ทำไหม
ไม่ได้ทำคันหลัง
เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ทำคันหลังอ่ะทำแต่คันหน้า
แต่คันหลังก็ทำไม่ได้ต้องเก่า
เอาสั่นว่ะโอ้ยเอาไปซื้อใหม่เกาขันเกาหลังเนาะ
100 เดียวก็พอเนาะ
เอา300
300แล้วอ้าว ถ้า100 เดียวล่ะ หยุดงานใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่หยุด
ไม่หยุดเดี๋ยว100 เดียวหยุดงาน
ไปเลยเก็บไว้นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้
เดี๋ยวก่อนต้องถามผู้ที่กันว่า วันนี้ ขันน็อตล้อไปกี่คันครับ วันนี้ขันน็อตล้อไปกี่คัน
ผมประมาณ30 กว่าคัน
ทำคนเดียว
เท่าไหร่นะ
ขันน็อตล้อเนี่ย
3-4 คัน
30
30 คัน
แล้วก็ถ่ายพวกน้ำมันของเหลวอีก3 คัน
แล้วทำแอร์ด้วยเหรอ
ทำแอร์ด้วย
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 ช่างแม็ก ทำแอร์ด้วยแล้วก็ขันน็อตล้ออีก30 คัน
30 คัน
เอาโอเค
30 คันก็รับไป200 บาทแล้วกันเนาะ200เนาะ
โอ้ยไม่ได้เขาเก่ง
แล้วบัตรล่ะ
อ๋อแล้วบัตรอ่ะ
สุดยอด
เอามาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับผมอันนี้ได้ยัง
ไปแล้ว
แสงอาทิตย์เราได้แล้วไหม
เอามาดิจะไปไหนล่ะ
มันมีหลักฐาน
ช่างใหญ่อันนี้ก่อนนะ
ช่างใหญ่อ่ะ
ถามก่อนว่าวันนี้เราเข็นยางมาให้ใส่หน้าร้านน่ะกี่ล้อ แต่พอเข็นมาให้ใส่วัน
เฉพาะเข็นมาวันนี้กี่ล้อประมาณประเมิน
ประมาณ3 ล้อได้ไหมหรือ10 ล้อ
ประมาณมาได้50-60 จุด
โอ้50 ล้อ
50 จุด60 จุด
50 ล้อป่ะ
60 จุดเป็นจักบง เอาไปล่อจักบ่ล่อไปล่อจักล่อ
ตายหมดแล้ว
ลอยไป
7 ล้อเลยนะ
มันที่แม่นลอยไปได้60 จุดก็200กูแล้ว เอาวันนี้รับไป200
ชื่อลาบเนี่ยมันแบบ
ว้าวชื่อลาบเนี่ย
โอ้ไม่ยากไม่ยาก
เอาไปชื่อลาบลาบยัง
เดี๋ยวเอากุญแจ ขั้นหนึ่งอยู่เฉย
เฮ้ยไม่มีนี่ เดี๋ยว
อย่าไปดิเอาไปก่อน
เดี๋ยวผมเอากุญแจเก็บยาง
ไม่มีเลยชื่อไปไหนเนี่ย
ได้เลย โมมี คือยัง
นี่ไง
โอ้ย
เอาไป ต่อ
เอาเขียว นายเอาเร็ว คิวก่อน ครับวันนี้ถอดยางกี่เส้นจำได้ไหมประมาณ10เส้นได้ปะ
นับเป็นคันได้ไหม
ถ้าเป็นคันเลยเหรอบาส
ประมาณ20กว่าคันนะ
20 กว่ากัน
ถอดยางคนเดียว 20กว่าคันพี่น้อง โอ้ นึกว่า 3-4 คัน
20 กว่าคัน 20 กว่าอ้าวโอเค
โอเคสุดยอดเลยครับ อันนี้เสร็จไปแล้วดิพี่น้อง
ก็ไม่ไปเนี่ยนะ
นั่นเสร็จไปแล้ว
อันนี้คันลองบวยนะครับลองบวย
ต่อไปก็คันสุดท้ายแล้ว
ลองบวยอันนี้คันนั้นบวยนะครับ
เอา
บวย
อันนี้
เอามา
คันมารับกี่คัน
จำไม่ได้อะเดี๋ยว10 คันยักคัน
แต่ว่าประมาณ10 คันถึงบ่
โอ้ยโอ้โห
มาพอกี่โมงอยู่
ไปจะถามว่าใส่ยางกี่เส้นวันนี้
บ่ได้
FC อยากดูอยู่
30
อันนี้แค่ยิงล้อ
ยิงล้อ30 นี่
อันนี้
รวมล้อ
งานล้อใส่ล้อประมาณ
ประมาณ 100
ประมาณ100ไงอ่ะ
ป๊าด
ร้อยล่อบ่
ใส่10 คันกันจักล้อ
ร้อยล่อ
ใส่
เอาไปว่า
บ่ร้อยล่อ
ยางเป็นร้อย100วง
ร้อยล่อบ่รวมทั้ง
40 คันกับ4 4 16 ถ้า 30 คันกับ4
งัดสองเที่ยวครับ
4 12
อ๋อทั้งงานออกของเขาอีก
3 4 12เอาด้วยแหละ
ใส่ยางผู้เดียว100วงต่อ
ตัวมือ
ก็30 คันก็100 วงพอดี
ไอ้ยา
ตัดผมมา
ไปแล้ว แล้วช่างก็วันนี้ทำช่วงล่างไปกี่คันเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้าง
โอ้หลายคันอยู่
เปลี่ยนอะไรบ้างวันนี้
เปลี่ยนลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักลูกหมากล่างบนแล้วก็บูทปีกนกบน
เปลี่ยนลูกหมากแรกลูกหมากชัก ได้เกียร์จานเบรกบ้างไหม
เยอะแยะ เกียร์จานด้วยข้างหน้าข้างหลังยังเดี๋ยวรอบหน้าเขาไปเปลี่ยนยางแล้วเขาจะมาเปลี่ยน
โอเค วันนี้รับไปเลย100 บาท
ไอ้ยา
เอาไปนะโอ้ทำเยอะนะ
4 บาทไม่ได้เหรอ
รับไป100ไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวเขาจะมีลงขันกินเบียร์อยู่
วันนั้นก็วานนั้นก็เปลี่ยนโชคอีก
รบกวนพนักงานทุกท่านนะคะช่วยนำของลงจากรถเลยค่ะเต็มทุกคันเลยนะคะไม่มีรถเก็บยางแล้วนะคะ
ไปเปลี่ยนโชควานนั่นแหละ
อ่ะ
รบกวนพนักงานก่อนต่อบัตรกลับบ้านนะคะรบกวนช่วยนำล้อลงจาก
อันนี้
อันนี้ถามสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
รถทุกคันด้วยค่ะ
อันนี้เขาเป็นมาเป็นเด็กฝึกงานนะถอดล้อใส่ล้อถอดล้อใส่ล้อกี่คัน3 คัน
มาจากประเทศไหนถามก่อนด้วย เฮ้ย
โอ้30 กว่าคัน
มาจากประเทศไหน ฮะ
ให้เป็นไร
พม่านะ พม่ามีกี่ขา
30 35แล้วครับ
อะไรวะ พม่ามีถึงขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยพระไทยมี2 ขาพม่ามี30 ขา
อ่ะ1 2 3
อ่ะมาเร็วดิ
มาช่างอ้วนช่างอ้วน
ว่า
ไม่ได้วันนี้เบิร์ไม่เปลี่ยน
ไปคุยกับเจ๊ออกไปข้างนอกนั่งไลฟ์สดอยู่
เอาไปโอ้ยคุยตรงนี้ไม่ได้เขากำลัง
วันนี้ช่างวุฒิมีทำช่วงล่างกี่คันเนี่ยไปช่างไอ้ช่างเล่เนี่ย ถึงหาคันบ้างมันเนี่ย ฮะ เกิน โอ้ยจำไม่ได้เลย ครับ อ่ะพวกมันเนี่ยขายยางจะคันหนึ่งพวก 10อยู่ ถึงบ่
10อยู่
10 คัน
10อยู่เดี๋ยว10อยู่
ครับ
ไม่เซ็นให้เหรอเนี่ย ว่านั้นอ่ะ
ไม่คุยกัน
เดี๋ยวบัตรเอาบัตรให้ด้วยบัตรด้วย
คุยกันสิ
อย่าเพิ่งหนีนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเรายังมีอะไรลีๆให้ดูอยู่
พอดี FC ครับตอนนี้เรากำลัง อะไรนะ
กำลังรวบรวมเงินค่า
ไม่
ยาดอง
คือมันทะลุเป้าไปดูฝั่งโน้นป่ะ
ทะลุเป้า
คันนู้นคันสุดท้ายแล้วเนี่ย ช่างอาทิตย์ครับ บอก FC นะว่าวันนี้เราบริการลูกค้ายังไงทำไมมันถึงเสร็จไวจังบอกหน่อยแล้ว วันนี้ทำยังไงบ้าง
ก็ วันนี้ มันเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ฝ่ายช่วงล่างก็ทำช่วงล่างฝ่ายยางก็ทำยางฝ่ายขายก็ขายฝ่ายกิ้งก็กิ้งคือเราไม่ได้ทิ้งหน้าที่ตัวเอง ต่างคนต่างช่วยกันถ้าลำพังฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำงานของตัวเองและไม่ช่วยคนอื่นไม่เสร็จ
ไปดูคันนู้นที่เขาทำอะไร
แต่ทุกวันนี้มันถึงเสร็จเพราะ
มาดูว่าคันนี้ทำกี่คน
เพราะฝ่ายขายรูปหล่อ นั่นแหละปัญหา
มี FC บอกว่าเดิมพันกันเลย เห็นรถจอดเต็มร้านวันนี้ช่างจันต้องเลิกงาน 3-4 ทุ่มแน่นอนเป็นไปได้ไงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับชัยนาทอิ่มทองครับผม
เอาอันนี้ใส่ล้อได้เลยครับเนี่ย
ชัยนาทอิ่มทองแล้วก็อะไรสมเสียงเพียบเลยภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลย
ดูช่างที่ทำงาน
อันนี้คือคันบ๊วยนะครับสุดท้ายนะครับคันนี้คันสุดท้าย
ไม่มีมา
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
คันสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เป็นพระเบรกเดี๋ยว
ต้องใส่เอาคนจะใส่ล้อ
ช่างอาทิตย์ไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้แหละ
เอาเหรอโอ้ยผมว่ามันใส่ได้ทุกด้าน
งั้นเรียกช่างอังคารเรียกช่างพุธพฤหัสมาเลย
คันที่70อันนี้คันที่70นะ เจ้าของรถอยู่โน่นเหรอ
เจ้าของรถ
ใช่ไหม ไม่ใช่เจ้าของรถนะ
ซ้อนดู
มาดูฝั่งนี้นะ
ดูฝั่งไหน
ฝั่งนี้เหลืออะไรบ้างเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่ประกอบ
นะ
เอาอย่างนี้ ฝั่งนี้กำลังประกอบผ้าเบรกประกอบจานเบรกประกอบลูก
ไม่ได้หรอก
มาดูนี่มาดูนี่
ช่างจาน ถ้าช่างวุฒินี่เราจะสัมภาษณ์ไม่ได้เราต้องเรียกว่า อัมพาต ได้ไหม
สัมภาษณ์
อัมพาต
นี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อันนี้น็อตตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เนาะแล้วก็เบรกก็ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ล็อกก็ยังไม่ได้ใส่คิดว่าอีกประมาณกี่นาทีเสร็จ
3 นาที ไม่เสร็จ
หรือว่า20 นาที ประมาณ10 ถึง 20 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
อ้าวให้ไปเลย25 นาที เอาเราไปก่อนเลยเราไปก่อนเลย คนละ300 300นี่กินได้อยู่3 วันนะครับ
ไปกันก่อนครับ
สำหรับช่างวุฒิที่300กินอยู่ได้อยู่ทั้งวัน
อันนี้อีก20 นาทีก็จะเสร็จแล้วพี่น้องตอนนี้กี่โมงแล้วช่างอาทิตย์ ทำเมื่อวานเนาะ
5 โมงกว่า
เดี๋ยวกำลังมอง
ตอนนี้นะครับ
5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วพอประมาณ
ตอนนี้มีคนดูเราอยู่ทั้งหมด 428 ท่านนะครับ
พี่น้อง
ครับ
พี่น้องครับ FC ครับบางคนคิดว่า
บ้านแดง
ผมจะไปผมกลัวว่า ไม่ได้
ไม่รู้ใครบ้างที่ยกโป้ยกนิ้วมาเพียบเลย
คืออย่างนี้ครับ FC ครับนึกว่าจะทำไม่เสร็จเพราะว่ารถจอดเต็มหน้าร้านไม่มีที่จะจอดอ่ะ แต่เสร็จได้ยังไงนี่ครับคือผลงานนะครับ หนึ่งทำออกมาได้ดีด้วยแล้วก็ได้เร็วด้วย บางคนอาจจะคิดว่ามันช้า แต่ถ้าบอกว่ามันช้า
จรัญ
ทำไม
แก้วเรือนขอบคุณครับ
อาจารย์อาทิตย์ มี
จรุนแก้วเรือนขอบคุณครับอ้าวพี่กับน้องใช่ไหม
ช่างแม็ก
ทั้งจรุนจรัญ
มี FC ถามว่า ช่างจันทร์กับช่างอาทิตย์
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าตอนที่ผมมาทำเนี่ย ผมนั่งดูตอนที่คนทำอ่ะ
ธงชัย
เหมือนจะรอนาน
พันขาวขอบคุณครับ
ทำไม
มันเสร็จแล้ว
ที่อ่านไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะครับทุกท่าน
บอก FC หน่อย
ก็คือช่วงที่มาดูเนี่ยคือ เขา
คุณศักดิ์ ประสิทธิ์นะครับ
คิดว่า
มนตรี
พื้นที่ที่เราทำอยู่นะคือคนคันที่จอดเนี่ยคือทำยางมั่งทำอะไรมั่งเห็นอยู่ทุกห้อยนะคือเรามีทั้งหมดอยู่ประมาณ10 กว่าห้อย
นะครับ
10 กว่าห้อย10 กว่าห้อยมันขึ้น
คำว่าอะไรคำว่าห้อยคืออะไรห้อย
ห้อยนะห้อยคือพ่อค้าขายวัวขายควาย
นายห้อย
ได้
เนาะโอเค
ละครช่องเจ็ดสี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านปะไปดูทีมงานเราช่วยอะไรกันไปดูปะ ตามมาพอดี เรามาดูความสำเร็จของเรานะครับว่า ทีมงาน ข้างหลังนี้ก็ทีมงานเราไม่ใช่เหรอ ว้าวสาวสวยครับ สาวสาวสวยสาวโสดมอบให้เขาด้วยนะครับช่างอาทิตย์
ให้กินยาลดไปแล้ว
นี่ครับ
มอบให้เลย
ขอยาให้ด้วย
พี่หนุ่มนะครับ
ไปหลอกให้เขายิ้มไปฟังเหมือนแล้วคน
ให้ยาลด
ให้ยุบบอกเดี๋ยว
อันนี้ก็สวย
เมื่อกี้เจ้าสีท้ายมาเมื่อกี้ อย่าเด้ออย่าเด้อ
อย่าเด้อ อันนี่ให้เพราะความสินีหา
เจ้าก็ได้ อ่ะ
ซื้อน้ำซื้อที่เหลือนะจ๊ะไม่พอมาของ
จ้างงานที่ก็ได้นนให้พี่คนนั้นด้วย
เก๋เก๋
ขอบคุณครับ อ่ะแล้วคนข้างหลังล่ะไม่ให้บอกคนข้างหลังเนี่ย นะ เนี่ย ไปด้านหลังต่อแล้วด้านหลังด้านหลัง เจ๊ประกาศให้ช่างเอายางลงจากรถด้วย ประกาศแล้วเขาไม่ได้ยิน โอ้ล้อป้ายแดงพี่น้องป้ายแดงโอ้โหมายังไงเนี่ยมายังไงเนี่ยล้อป้ายแดงมายังไงเนี่ย
เต็มรถเต็มเรือเลย
โอ้โห เจ๊เอาเจ๊ไลฟ์สดแล้วเฮ้ยล้อยี่ห้อนี้สารโคตรสวยเลยพี่น้อง มาใครที่มาดูแล้วกดแชร์ไปครับ
อาจารย์ครับอาจารย์
ปะ
ราเช่ ราเช่
โอ้โห อันนี้ล้อที่เทิร์นมาครับวันนี้ล้อที่เทิร์นมาครับ ล้อที่เทิร์นมาครับล้อที่เทิร์นมา สวยๆเลยครับพี่น้อง
นี่รถที่เพื่อนมาครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
เฮ้ยล่วงนะเว้ยนั่นล่วงนะนี่
ช่าง ปาเช่ อันนี้ แบงค์500อ่ะ
ไม่เอาละ
ไม่เอาเนี่ย มันมีแบงค์สีเขียวไหม
ไม่เอา
<laughs> พาไปดูล้อป้ายแดงก่อนนะ เดี๋ยว เอาไปก่อนเดี๋ยวพา FC ไปดูล้อป้ายแดงก่อนครับ เอาอยากออกกล้อง นี่ดู FC เข้ามาดูกันเยอะเลยนะครับบอกว่า มีล้อสวยๆไหมนะครับนี่เลยครับล้อสวยๆครับ ดูก่อนขึ้นไปดูนะอันนี้มีล้อยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้อโตโยต้านะครับโตโยต้ามีกี่ล้อปาเช่ครับ โตโยต้ามี1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มีทั้งหมด16ล้อ อันนี้ล้ออะไรครับ โตโยต้าเหมือนกัน อุ้ยล้อนี้สวยมากเลย ล้อนี้สวยสวย ยี่ห้อฟอร์ดอะไรครับ ฟอร์ดเรนเจอร์ มีกี่ก้านครับนับดูสิ
1 2 2
มี2ล้อ โอ้โหบอกเลยว่าพี่น้องครับ ล้อสวยๆทั้งนั้นเลยครับล้อโตโยต้าตัวนี้ก็มาแล้วครับมี FC บอกว่าผมอยากได้ล้อรถเก๋งยี่ห้อนิสสันนี่ครับ นิสสันนี่ครับ ยี่ห้ออะไรครับ สวยไหม
สวย
สีอะไรครับ
สีดำกับสีขาว
อยู่ในล้อ เดียวกันใช่ไหม โอ้โหสีดำสีขาวอยู่ในล้อเดียวกัน ปาเช่ครับล้อไหนสวยสุดครับบอก FC เราหน่อยเร็ว
ล้อหมดเลย
อ๋อสวยหมดเลยใช่ไหม ล้อสวยหมดเลย ดีมากเลยครับ ดีมากเลย เพราะว่าของเรามันล้อสวยจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นครับ สวยทุกชุดจริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อป้ายแดงทุกตัว แล้วตัวนี้เป็นมิชลินด้วยนะพี่น้อง นี่
ไม่ใช่ยิง
ยี่ห้อมิชลินนี่นี่นี่
ไม่ใช่ยิง
นี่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  อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่ใช่ยิง
มิชลิน นะยี่ห้อนี้ยี่ห้อ Bridgestone
ไม่ใช่โดน
ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่ใช่โดน
โอเคนะครับ เป็นยี่ห้อ Bridgestone ล้อสวยๆงามๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Ford Ranger นะครับ บอกเลยว่าของนี้เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ของที่เข้ามาก่อนหน้านี้เราเอาเข้าไปในบ้านหมดแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เพิ่งลงเมื่อวันนี้ใช่ไหมเจ๊
ใช่ครับวันนี้มา
โอเคนะครับ
ทั้งหมด
ของเรานี่มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
วันนี้มาทั้งหมด2 3 คัน
3 คันรถ
3 คันรถ3 คันรถ
ครับปอเช่ครับ วันนี้หนูได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไป
เพราะว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมครับ
คุณพูดเดี๋ยวตื่น
ปะยังไงเราก็ต้องขอบคุณ FC เนาะ
ครับผมขอบคุณ FC ที่มาให้ความไว้วางใจร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับผมโอกาสหน้าฟ้าใหม่มาใหม่นะครับผม
ขอบคุณครับ นะครับ ครับขอบคุณครับผมบ๊ายบายปาเช่สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีเจอกันใหม่คร บ